ท่านประธาน กรรมการบริหาร สำนักงานยุติธรรมจังหวัด อุบลราชธานี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความ
และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอบรมให้เครือข่ายอีกทั้งยังให้ความร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งภาครัฐภาคเอกชนคณะกรรมการบริหารยุติธรรมชุมชน
พัฒนายุติธรรม
และตลอดจนชุมชนและให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทและความสำคัญเครือข่ายภาคประชาชนกับ การอำนวยความยุติธรรมในลำดับต่อ
โครงการอบรมพัฒนาเครือข่ายยุติธรรมชุมชนนี้ นับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งในการให้ความรู้ ความเข้าใจ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในงานด้านการอำนวยความยุติธรรม ซึ่งความรู้ความเข้าใจดังกล่าวจะมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนภารกิจและการดำเนินงานของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสนับสนุน และการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนในท้องถิ่น เพื่อผลักดันให้โครงการนี้บรรลุผลสำเร็จ ให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึง เสมอภาคและรวดเร็ว ไว้เป็นการ และขอขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและความร่วมมือ ในการดำเนินโครงการที่มีประโยชน์ในครั้งนี้
ท่านบุญกองเกศสุพรรณครับ เป็นกำนันตำบลสมสะอาดและเป็นประธานชมรมกำนัน อะไรครับท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเดชอุดมนะครับก็จะเป็นคนสะท้อนปัญหา ถัดไปทาง ถัดจากท่านกำนันนะครับท่านผู้นี้เนี่ยเป็น NGO แล้วก็มีบทบาท NGO ท่านก็รู้รักษา ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นปฏิปักษ์คือมุมมองกับภาครัฐนะครับซึ่งท่านนี้เป็นเพื่อน
ท่านพันตำรวจโทอารมณ์วิเลปนะ
ครับ วุฒิการศึกษาท่านนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็อบรมโรงเรียนนายร้อยตำรวจหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตกับรัฐศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 16ประวัติการทำงานท่านเคยเป็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยขยุงแล้วก็รองผู้กำกับสภ.ทุ่งศรีอุดมนะครับแล้วก็รองผู้กำกับสภ.สำโรงปัจจุบันรองผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งท่านนี้ถ้าสมมติว่าตำรวจในท้องที่เขามาจับมาแจ้งท่านนี้เพราะว่าจะเป็นตำรวจกองกลางของกองบังคับการนะครับ